เปิดภาพล่าสุดแต้วณฐพร นาทีเจอรักเก่าของไฮโซณัยโผล่อยู่กับแฟนเก่าไฮโซ เปิดภาพล่าสุดแต้วณฐพร เจอรักเก่าของไฮโซณัยเป็นภาพยืนยันได้ว่ามิตรภาพนี้ไม่มีแคล้วสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพา อดีตแฟนสาวของไฮโซณัยประนายพรประภา กับแฟนใหม่ของไฮโซหนุ่มอย่างแต้วณฐพรเตมีรัก ที่ถ่ายรูปเคียงข้างกันอย่างสนิทสนม ยืนยันว่าแฟนเก่าสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนใหม่ได้ แต่งานนี้แต้วขอโปรโมทละครด้วยการเขียนแคปชั่นว่าไงกับชีนปรางดีคะซีดจัดเลยไหมทำเอาแอปทัศออน ผู้รับบทนปรางในละครเรื่องแค้นต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์โดยตอบไว้ว่าจัดเลยค่ะพอน่ารักน่ารักแบบพิธาให้นปาง และจะลืมความแค้นทุกอย่างค่ะ แต่โดนชาวเน็ตแซวก็เปลี่ยนชื่อ เป็นว่าที่นายกอย่างพิธาแทนได้ไหม เส้นจึงเข้ามาแซวขอให้คุณแม่แอฟคนสวยเปิดใจว่า ปรางทองควรเลิกแค้นค่ะ เพราะหนุ่มๆทั้งประเทศต่อแถว รอเพื่อใจอ่อนกันไม่ไหวแล้วค่ะ